มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีระยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัย ตันอรรถนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กก่าจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรก ตอนที่30ความเดิมตอนที่แล้วที่ขุมนรกตัดแขนขา จะลงโทษวิญญาณบาปที่ใช้พละกำลังความสมบูรณ์ของร่างกายไปในทางที่ชั่วร้าย สมเด็จพระจี้ฮุกนำกายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็งเข้าเฝ้าสมเด็จโตฉีอ้วง องค์พญายมแห่งศาลาว่าการที่6และได้ไปอาบชำระล้างฝุ่นโลกีที่น้ำตกเก้าสาย
กระผมขอขอบพระทัยสมเด็จพญายมพร้อมเซียนผู้อาวุโสทุกองค์ ที่เมตตาเป็นผู้นำทางตลอดเส้นทางที่เดินมา มีแต่ความร่มรื่นสะอาดเรียบร้อย ตามขุมนรกต่างๆในยมโลกไม่ค่อยจะมีเส้นทางที่ราบเรียบเช่นนี้ให้เห็นมากนักครับ
เส้นทางสายนี้ให้ใช้เฉพาะผู้ที่ปฏิบัติธรรม และสำเร็จมรรคผลเท่านั้น บรรดากายทิพย์ที่จะไปรับหน้าที่เป็นเทพอยู่ทางโลก ต้องมาอาบน้ำชำระล้างกิเลสโลกีให้หมดเสียก่อน จากนั้น จึงจะไปรับตำแหน่งได้ เอี้ยเซง
ขอรับ
นับว่าเจ้ามีบุญวาสนามาก ที่ได้มาถึงที่นี่ในวันนี้ ลองไปอาบดูก่อนว่าจะมีความรู้สึกยังไง เจ้ามองดูข้างหน้านู่นสิ มีกายทิพย์3 องค์ไปอาบมาแล้ว กำลังเดินผ่านมาทางนี้ และจะไปรับสารตราตั้งตำแหน่งเป็นเทพอยู่ในโลกมนุษย์
ขอรับ กระผมเห็นพวกเขาเดินมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ยังกับมีรัศมีเป็นสีทองเปล่งออกมาให้เห็นอยู่เต็มหน้าเลยขอรับ
เอาท่านทั้งสองเดินให้เร็วขึ้นอีกสักหน่อยสิเกือบจะถึงอยู่แล้วนะ
ขอรับ
เอี้ยเซียงเซ็งมองเห็นภูเขาสูงใหญ่และชันมากลูกหนึ่ง บนภูเขามีต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มอยู่ทั่วไป ตรงยอดเขาที่สูงเสียดเมฆสีเงินยวงนั้น มีน้ำไหลโกรกลงมาตามหน้าผาเป็นแผ่นกว้าง แยกออกเป็น9 สาย มองดูเหมือนน้ำนั้นไหลลงมาจากแม่คงคาสวรรค์
อ้าวถึงแล้วน้ำตกเก้าสาย
บนหน้าผามีอักษรสีทองเขียนไว้ว่าน้ำตกเก้าสาย
<laughs> เฮียเสียงเซง
ขอรับ
เตรียมตัวลงไปอาบชำระล้างฝุ่นโลกีได้แล้ว วิ่งเข้าไปอาบใต้น้ำตกคนเดียวนะ
น้ำตกไหลพุ่งแรงเหลือเกิน กระผมไม่กล้าเข้าไปหรอกขอรับ ขอให้พระอาจารย์เข้าไปด้วยขอรับ
อ๋อได้สิ อันกายของข้านี้ ไม่ได้เจอน้ำมา3 ปีแล้ว จะได้ถือโอกาสสงน้ำสักวันนี้เลย ไป เอียเซ็ง
ขอรับ
เราเดินเข้าไปด้วยกัน
ขอรับพระอาจารย์ เย็นสบายดีจริงๆเลยขอรับ อุ๊ย เอ๊ะ ทำไมกระผมลืมตาไม่ขึ้นล่ะขอรับ
พยายามลืมตาขึ้นให้ได้ จะได้ล้างกิเลสทางสายตาออกไป
โอ้ ลืมได้แล้วขอรับ โอ้เย็นสบายดีจริงๆเลย เบาทั้งใจกายเบาทั้งตา แต่ว่าตัวกับผมเปียกหมดแล้วจะทำยังไงดีขอรับ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้าจะให้พัดภู พัดแป๊บเดียว เสื้อผ้าจะแห้งสนิทยิ่งกว่าใช้เครื่องเป่าแห้งเสียอีก แล้วเจ้าต้องล้างใต้ฝ่าเท้าด้วยนะ เพราะว่าตรงนั้นน้ำเข้าไปไม่ถึงสกปรกมาก
<laughs> พระอาจารย์พูดล้อกระผมเล่นอีกแล้วขอรับ
ข้าไม่ได้พูดล้อเจ้าเล่นนะ
เอ่อ
ในที่ที่มองไม่เห็นนั่นแหละ จะสกปรกมาก
ขอรับ
เช่นใต้ฝ่าเท้า ใต้เตียง ใต้โต๊ะ จะสกปรกมาก ต้องหมั่นรักษาความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูเอาไว้ จะปล่อยให้หมัดเห็บเหา เลือดปลวก และแมลงสาบมาอยู่ได้ยังไง โดยเฉพาะเจ้า เฮียเซง
ขอรับ
ถ้าไม่ล้างใต้ฝ่าเท้าให้สะอาดต่อไปจะเหาะเหินเดินอากาศได้ยังไง
โอ้พระอาจารย์พูดถูกแล้วขอรับ
เอาละ ที่เรามาอาบน้ำชำระล้างกันวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว น้ำตกข้าวสายนี้ ดูดูไปมันคล้ายไหลตกลงมาจากแม่น้ำในสวรรค์ หรือว่าคล้ายๆน้ำที่พ่นออกมาจากพญามังกร9ตัว ฝุ่นละอองและคราบมลทินทั้งหลาย เมื่อเจอเข้ากับน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะหายไปทันที เนื้อตัวจะสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง โดยไม่ต้องใช้สบู่ หรือว่าน้ำยาขัดสีชวีวันใดๆมนุษย์ ก็ควรจะชำระล้างร่างกายและจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอเมื่อหมดลมหายใจแล้วจะได้ผ่านการตรวจสอบและให้เดินทางขึ้นสู่สวรรค์ อ่ะเยเซง
ขอรับ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นสิ
ขอรับพระอาจารย์ พระอาจารย์ขอรับ ขอได้โปรดใช้พัดภูพัดเสื้อผ้าของกระผมให้แห้งโดยเร็วด้วยเถิดขอรับกระผมหนาวครับ
คอยดูให้ดีนะ พัดภูของข้า วิเศษยิ่งกว่าเครื่องเป่าแห้งอีก จะพัดแล้วนะ
ขอรับ อุ้ยยอดไปเลยขอรับ เสื้อผ้าของกระผมแห้งสนิทเลย ร่างกายและจิตใจก็สดชื่นขึ้นมาดีมากเลยขอรับ ขอขอบพระทัยพระอาจารย์ และองค์สมเด็จพญายมที่ประทานความเมตตาแก่กระผมขอรับ
ข้าหวังว่าท่านเฮียงเซียงเสง จะตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่การกุศลในศาลาเสี่ยเฮียงตึงด้วยความภาคเพียรนะ
ขอรับกระผม และขอสมเด็จพญายมได้โปรดเมตตาประทานความสว่างทางปัญญาให้แก่กระผมด้วยเถิดขอรับ
เมื่อเมฆหมอกผ่านไปเมื่อไร ความสว่างก็จะปรากฏให้เห็นเมื่อนั้น ไม่ต้องชำระล้างก็สะอาดเองได้ หวังว่าเฮียเสี่ยงเสงจะเข้าใจนะ
ขอรับ
เนื่องจากได้เวลาที่อาตมาจะต้องพาศิษย์เดินทางต่อ อาตมากับศิษย์ไม่ขอไปส่งสมเด็จพระยายมที่ศาลาวาการและถือโอกาสขอทูลลาที่นี่เลย
ไม่เป็นไร เชิญตามสบาย ยมเทพทั้งหลาย ตั้งแถวส่งเสด็จ
ขอขอบพระทัยสมเด็จพญายมที่ได้ทรงประทานเลี้ยงต้อนรับ กับทั้งนำเสด็จมาชำระล้างฝุ่นโลกีที่น้ำตกเก้าสายอันศักดิ์สิทธิ์ กระผมจะไม่ลืมพระเมตตาของพระองค์ตลอดไปขอรับ
ถึงแล้ว
ครับ
ลงจากฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์ โอ้ที่กำลังเดินมาโน่น เป็นกลุ่มคณะของใครหรือขอรับ
กลุ่มคณะเจ้าขุมนรก กับยมเทพที่ขุมนรกน้ำมันลวก กำลังมาต้อนรับเรา เจ้าเตรียมตัว ทำการถวายความเคารพเถอะ
ขอรับ กระผมขอกราบถวายเจ้าขุมนรกและยมเทพทุกท่านขอรับ
ไม่ต้องเกรงใจ เชิญทำตัวตามสบาย ท่านทั้งสองเสด็จมาตามพระบรมราชโองการ ข้าขอต้อนรับด้วยความยินดี และขอเชิญตามข้าและคณะไปยังขุมนรกน้ำมันลวก เพื่อที่จะได้เข้าไปชมข้างใน เชิญ
ภายในขุมนรกน้ำมันลวกนั้น มีกระทะขนาดใหญ่ๆตั้งเรียงรายอยู่เต็มเนื้อที่ น้ำมันในกระทะกำลังเดือดพล่าน นักการพญายมสารวนอยู่กับการเติมน้ำมันและเร่งไฟให้แรงยิ่งขึ้น จนไฟใต้กระทะลุกโชน มีพวกวิญญาณบาปถูกจับเปลือยกายผูกมัดติดอยู่กับเสาข้างกระทะน้ำมัน เมื่อถูกเร่งไฟจนได้ที่ก็เดือดพุ่งจนล้นกระทะ นักการยมบาลจัดการเอาน้ำสาดลงไป เมื่อน้ำกับน้ำมันเจอกันก็กระเด็นใส่ร่างวิญญาณบาปที่ถูกจับเปลือยกายรออยู่เกิดเป็นแผลขึ้นทันตา จนต้องพากันร้องด้วยความปวดแสบปวดร้อน
โอ้โห ถูกทรมานน่าสงสารจังเลยขอรับ พวกเขาทำอะไรไว้ที่โลกมนุษย์ ถึงถูกลงโทษแบบนี้ขอรับ
เมื่อท่านอยากจะรู้ ข้าจะสั่งให้ยมเทพปลดวิญญาณบาปลงมาจากเสาสักสองตน ให้มาบอกเล่าถึงวิธีการ ที่จะมาอยู่ในขุมนรกนี้
ขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกขอรับที่ให้ความสะดวก
ผู้ที่เจ้าเห็นอยู่คือสมเด็จพระจี้ฮุกกับท่านเอี้ยเซียงเสง แห่งศาลาเซี่ยเอียงตึง ท่านทั้งสองเดินทางมาดูขุมนรกต่างๆเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเขียนเป็นหนังสือธรรมะ เพื่อให้ข้อคิดเตือนสติแก่ชาวโลก ดังนั้น จึงขอให้เจ้าจงเล่าไปตามความจริง ว่าเพราะอะไร ถึงต้องมารับโทษทรมานที่ขุมนรกน้ำมันลวกนี่ อ่ะ วิญญาณบาปตนแรก เล่าเรื่องของเจ้าไป
ได้ครับ แต่ก่อนกระผมมีอาชีพเป็นนักเขียน แต่คิดว่าการเขียนหนังสือดีๆมีสาระ มันขายได้ไม่มากเท่าไหร่ สู้เขียนหนังสือลามกไม่ได้แล้วครับ กระผมจึงหันมาเอาดีทางทำหนังสือลามก ออกขาย ปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ แต่ว่าในบั้นปลายชีวิตของกระผมเป็นอัมพาตไปครึ่งตัว ทำให้กระผมคิดได้ว่ามันเป็นวิบากกรรมชั่วได้ตามสนองกระผมแล้ว หลังจากกระผมตาย วิญญาณก็ถูกยมทูตควบคุมมายังยมโลก ถูกตรวจสอบความชั่วด้วยกระจกส่องกรรม ภาพความชั่วร้ายที่กระผมได้ทำลงไปมันปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัดชัดแจ้งมาก กระผมถูกลงโทษสถานหนักตามศาลาว่าการหลายแห่ง เช่นถูกประหารใจ ตัดมือตัดขา และอื่นๆอีกมากมาย จนมาถึงศาลาว่าการที่9แล้วก็ถูกส่งมารับโทษที่ขุมนรกน้ำมันลวกนี่ โอ้ยพูดแล้ว มันสุดแสนจะทรมานจริงๆเลยก็รับท่าน
หนังสือรามกเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม มันได้ฆ่าชีวิตคนไปแล้วมากต่อมาก วัยรุ่นหนุ่มสาวเมื่อได้อ่านแล้ว ก็จะดิ้นรนหาทางปลดเปลื้องอารมณ์ใคร่ด้วยวิธีต่างๆ เช่นสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง เป็นต้นเหตุให้เกิดโรคประสาทพิการ บ้างก็ต้องเข้าเข้าออกออกตามแหล่งขากาม ติดเชื้อและแพร่เชื้อโรคร้าย เป็นบ่อกเกิดของคดีข่มขืนกระทำชำเรา และก็มีเยอะที่ถูกฆ่าทำลายชีวิต ก็เพราะไอ้หนังสืออัปรีประเภทนี้แหละ โทษของพวกนักเขียน หรือทำหนังสือลามกนั้นหนักมาก นอกจากจะได้รับโทษจากศาลาว่าการต่างๆแล้ว ท้ายสุด ก็จะถูกส่งมาลงอบายภูมิ พอพ้นโทษก็จะถูกส่งไปเกิด ไปใช้หนี้กรรมต่อไป เอา เจ้าวิญญาณบาปตนที่สอง เล่าเรื่องของเจ้าไปสิ ว่าเป็นยังไงมายังไง กระผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่เป็นช่างถ่ายรูปมีร้านถ่ายรูปเป็นของตนเองแต่คู่แข่งมันยาก เลยไม่ค่อยจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำสักเท่าไหร่ เพื่อนผู้หวังดีจึงแนะนำให้กระผมผลิตรูปโป๊ออกขาย ได้ผลเลยครับกระผมรวยขึ้นมาทันตาเห็น พี่วิญญาณบาปที่เป็นนักเขียนตนเมื่อกี้เนี่ย ยังมาเคยซื้อรูปโป๊ของกระผมเลย เอาไปเป็นภาพประกอบหนังสือครับ <laughs> มิน่าล่ะ ถึงได้มาเจอกันที่นี่ เอาเล่าต่อไป ต่อมาภายหลังก็มีพลเมืองดีไปแจ้งตำรวจครับพลเมืองร้ายอย่างกระผมจึงถูกจับกุมแล้วก็ติดคุก ตลอดชีวิตของกระผมทำเรื่องชั่วๆแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเองนะครับ แต่ทำหลายครั้ง ตายแล้ววิญญาณมาอยู่ในยมโลกก็ถูกตีถูกโบยและรับโทษทรมาน จากสาราว่าการต่างๆจนได้มาเจอกับพี่วิญญาณบาปที่เป็นนักเขียนเรื่องรามกนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียนหนังสือรามก ถ่ายรูปโป๊ยั่วยวนราคะ ผลิตยาปลุกเซ็ก จำหน่ายหรือเป็นผู้แทนวัตถุรามกหรือรับเป็นผู้พิมพ์สื่อรามกมีอัตราโทษเท่าเทียมกัน คือต้องถูกลงโทษหนักพอๆกัน บาปทั้งหมดนั้น บาปเกี่ยวกับความผิดในกามหรือชักนำให้กระทำผิดในกาม เป็นบาปกรรมที่ชั่วช้าที่สุด พวกนี้เหมือนปีศาจร้ายในคราบของมนุษย์ ที่สร้างสิ่งโสมมขึ้นมา แล้วเรียกอย่างโก้เก๋ว่าภาพศิลป์ หรือศิลปะในการครองรัก มันก็ไม่ต่างอะไรกับยาพิษที่เคลือบด้วยน้ำตาล หลอกล่อยั่วยุ ผู้ที่รู้ไม่เท่าถึงการ ให้ซ่องเสพอย่างหื่นกระหาย และตกลงไปในปลักแห่งความทุกข์ในภายหลัง เรื่องของกามารมณ์นั้น ธรรมชาติได้สร้างเงื่อนไขไว้อย่างเหมาะสมและสมดุลแล้ว อย่าไปฝืนธรรมชาติเลย เพราะมีแต่จะสร้างวิบากกรรมให้แก่ตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว อาตมาและศิษย์ต้องเดินทางกลับ ขอบคุณท่านขุมนรก ที่ช่วยชี้แจงให้ทราบ
กระผมขอขอบพระทัยท่านเจ้าขุมนรกและยมเทพทุกท่าน ที่ประทานความร่วมมือและข้ออธิบายที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์โลก กระผมขอกราบลาขอรับ
เลิกทำชั่วสร้างความดีหนี้บาปคลาย ล้างใจกายไร้กิเลสจิตผ่องสี บนสวรรค์ต้อนรับแต่คนดี นรกมีเป็นที่พวกเลวทราม สวรรค์ ต้อนรับแต่นักบุญ และผู้มีกุศลกรรมดีเป็นใบเบิกทางเท่านั้น ตรงกันข้ามกับยมโลก ที่อ้าแขนรับแต่เฉพาะคนบาปที่มีความชั่วสารพัดชนิด เพราะอย่างนี้ สวรรค์กับยมโลกจึงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เหมือนบ่อนการพนันที่เปิดประตูต้อนรับแต่คนที่เป็นนักเลงการพนัน คนไม่ใช่นักพนันเข้าไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพียงแค่นี้ ก็พอจะมองเห็นได้แล้วว่าคนเราจะขึ้นสวรรค์หรือไปยมโลกก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองไม่ใช่เพราะคนอื่น เอี้ยเซง
ขอรับ
ขึ้นฐานบัว
ขอรับ วันนี้พระอาจารย์จะพากระผมไปเยี่ยมชมขุมนรกไหนเหรอขอรับ
ขุมนรกงูพิษเจาะร่างวิญญาณ
ขอไปวันอื่นได้ไหมขอรับพระอาจารย์
อ้าวทำไม
ก็
จะไปวันอื่นทำไม ข้าจะพาเจ้าไปวันนี้
ถ้าไปวันนี้ กระผมคงจะหาเซรุ่มไว้ฉีดแก้พิษงูไม่ทันขอรับ
ตาตาตา ตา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  นึกว่าอะไร บอกกี่ครั้งแล้วว่าสัตว์ในยมโลกเนี่ยมันไม่ทำอะไรเจ้าหรอก เพราะว่าเจ้าไม่ใช่วิญญาณบาป เจ้าเป็นกายทิพย์ ที่ได้รับเชิญให้ไปท่องขุมนรก โดยมีข้าเนี่ยเป็นไกด์พาไป
โอ้
รู้จักไกด์ไหม
รู้จักขอรับเป็นคนนำทางขอรับ
ข้าทันสมัยนะ
จริงด้วยสิขอรับ กระผมไม่น่าลืมเลยนะครับ โล่งอกไปทีหนึ่ง
แล้วเราจะออกเดินทางกันได้หรือยัง ท่านเอี้ยเซี่ยงเซง
ขอรับขอรับ ขอรับขอรับขอรับกระผมขึ้นนั่งฐานบัวเรียบร้อยแล้วขอรับ
เห็นอยู่
ขอรับเอาละเรียบร้อยแล้วขอรับเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้เลยขอรับ
ถึงแล้ว
ขอรับ
แล้วนั่งนิ่งทำไม
ก็เตรียมตัวขอรับ
ก็ลงสิ
ลงจากฐานบัวใช่ไหมขอรับ
นั่ง
ขอรับกระผม
เห็นไหม ท่านเจ้าขุมนรกกับคณะตั้งแถวรอให้การต้อนรับอยู่แล้ว เจ้ารีบล่วงหน้าไปกราบถวายความเคารพเร็ว
ขอรับพระอาจารย์ กระผมขอกราบถวายท่านเจ้าขุมนรก พร้อมคณะยมเทพทุกท่านขอรับ
ไม่ต้องเกรงใจ เชิญทำตัวตามสบาย วันนี้สมเด็จพญายมโตฉีอวงทรงมีพระบัญชาให้ข้ารอถวายการต้อนรับท่านทั้งสอง ที่มาเยี่ยมชมขุมนรกงูพิษเจาะร่างวิญญาณ และขอเชิญตามข้าเข้าไปชมภายในขุมนรกได้เลย เชิญ
ภายในขุมนรก เต็มไปด้วยกองทัพงูพิษจำนวนมาก ลำตัวยาวใหญ่มีสีม่วงกับสีแดงเลื้อยส่ายไปมาจนดูยั้วเยี้ยไปหมด ดูน่าสะพรึงกลัวและเสียวสยองมาก พวกมันพากันเลื้อยไชเข้าไปในปากของพวกวิญญาณบาป แล้วเลื้อยทะลุเจาะผ่านออกตามส่วนต่างๆของร่างกาย ตามแต่พวกมันจะต้องการ จนเป็นรูพรุนไปหมดทั้งตัว กับมีเลือดสดๆไหลนองเลอะเทอะอยู่ทั่วพื้น วิญญาณบาปแผดเสียงร้องอย่างบ้าคลั่งด้วยความกลัวสุดขีดจนสลบแน่นิ่งไปตามๆกัน
ได้ดูเหตุการณ์ภายในขุมนรกของข้าแล้ว ท่านเอียเซ็งเซ็งมีความรู้สึกยังไงบ้าง
กระผมรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นขอรับ น่าจะเพิ่งกลัวอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ขอรับ
<laughs> ท่านจะเข้าไปชมใกล้ๆไหมล่ะ
อุ้ย
มันจะได้บรรยากาศที่ตื่นเต้นไปอีกแบบนึง
ไม่ต้องก็ได้ขอรับขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกที่เมตตาแนะนำ เอาเป็นว่า กระผมขออยู่ห่างๆอย่างนี้ดูจะปลอดภัยกว่านะขอรับ
ขุมนรกเนี่ยมีชื่อว่า ขุมนรกงูพิษเจาะร่างวิญญาณ
ขอรับ
เครื่องมือที่ใช้ทำโทษทรมานวิญญาณบาปมีแค่งูเท่านั้น คืองูม่วงกับงูแดงอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละ แทนที่พวกมันจะเจาะรูอาศัยอยู่ในดินเหมือนกับงูอื่นๆทั้งหลาย แต่พวกมันกลับใช้ร่างวิญญาณบาปเจาะใช้แทนดิน เรื่องอย่างนี้ มันต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหม ท่านเอียเสียแสง
ถูกต้องครับกระผม
แล้วที่ไปที่มานั้นก็คือ มนุษย์โลกทุกวันนี้ ไม่นิยมประกอบอาชีพสุจริตคอยจ้องแต่จะหาช่องว่างของกฎหมาย หรือชอนชัยบ่อนทำลายองค์กรของกฎหมายให้สั่นคลอน แล้วตักตวงผลประโยชน์ใส่ตน เช่นค้าของเถื่อน ลักลอบขนของหนีภาษี ทุจริต ฉ้อราษฎร์บังหลวง โลภโมโทสันด้วยวิธีประทุษร้ายผู้อื่น เป็นมือปืนรับจ้างฆ่าคน ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าหรือขัดผลประโยชน์ พกพาอาวุธร้าย อาวุธลับ พร้อมที่จะประหัตประหารคนเพื่อผลประโยชน์ ผู้รับเหมาก่อสร้างที่เบียดบังวัสดุก่อสร้าง ให้ลดลงทั้งขนาดและปริมาณ รวมถึงค่าแรง เพื่อหวังกำไรส่วนเกิน จนสิ่งก่อสร้างนั้นๆเกิดความเสียหาย และเกิดอันตราย การกระทำอย่างนี้ แสดงถึงการไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ลักษณะการทำร้ายผู้อื่นก็ไม่ผิดอะไรกับงู ที่ชอนชัยทำร้ายพวกเขาอยู่ตอนนี้ เข้าหลักกฎแห่งกรรม กรรมสนองกรรม พวกวิญญาณบาปได้ถูกลงโทษตามขั้นตอนของศาลาว่าการต่างๆมาแล้ว และที่นี่ จะเป็นการรับโทษทรมานครั้งสุดท้าย
เป็นการรับโทษทรมานที่น่าสยดสยองมากขอรับ ไม่ทราบว่ายังมีความผิดอย่างอื่นที่ต้องถูกส่งมารับโทษที่นี่อีกหรือเปล่าขอรับ
ที่พูดมาแล้วนั้น มันแค่ตัวอย่าง ยังมีความผิดในลักษณะอื่นๆอีก บางคดีก็ซับซ้อนสับสน ก็ต้องสะสางพิจารณาพิพากษาไปตามลักษณะความผิดนั้นๆ
ชั่วชีวิตของคนพวกนี้ เอาแต่เจาะเจาะชัยชัย ถ้าคิดเป็นเนื้อที่ก็คงจะกว้างใหญ่ไพศาลไม่ใช่เล่น คนเรา จะอยู่ได้ไปสักกี่ปีทีเดียวทำไมถึงไม่มีความละอายใจเกรงกลัวต่อบาปกันบ้าง ทำไมถึงไม่ทำอาชีพสุจริตกัน มัวเอาแต่สร้างบาปกรรมอัดแน่นไว้ทั้งกายและใจ จนหาช่องว่างของความสะอาดบริสุทธิ์ไม่เจอ ไม่สมกับที่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้ชื่อว่าสัตว์ประเสริฐเลย เฮียเสง
ขอรับ
เตรียมตัวเดินทางต่อได้แล้ว
ขอรับ กระผมขอขอบพระทัยท่านเจ้าขุมนรก ที่เมตตาชี้แจงให้ทราบ กระผมขอกราบลาขอรับ
ยมเทพทั้งหลาย ตั้งแถวส่งเสด็จ รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อ kuanhavech เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงส์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมาภรณ์โคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป